สวัสดีชาวโลก สวัสดี everyone can fly นะครับ วันนี้นะฮะพี่ไม้ก็ เดินทางนะครับ เป็นไงล่ะ สภาพยานพาหนะ วันนี้นะฮะพี่ไม้ก็เดินทาง อ้าว ตัวเอง สวัสดี เป็นไงบ้างสบายดีไหม
โอเค ช่วงนี้ก็สบายดีนะแต่ว่าไม่ค่อยมีงาน
เหรอ แล้ววันนี้เนี่ย กำลังจะมาหาสถานที่ไปบินไปทางไหนดี
ทางนี้ทางนี้ทางนี้มีที่ให้บินเยอะแยะมากมายเลย
ไปแล้วนะ โอเค โอเค เจอกัน บ๊ายบาย โอเค เจอกัน เจอกัน เฮ้ย เหนื่อยนะฮะ ยังไม่ทันบินเลย วันนี้นะครับ พี่ไม้ก็เดินทางมานะฮะ นี่เลย เป็นเส้นทางนะครับที่พี่ไม้ขับรถผ่านนะครับ วันนี้พี่ไม้ก็กำลังเดินทางนะครับ ข้ามจังหวัดกันอยู่นะครับ เจอสถานที่แบบนี้นะครับ ยังไงก็ต้องแวะละครับนะ มาเก็บภาพบรรยากาศ กันสักเล็กน้อยนะฮะ เอาล่ะ เรามาลองดีไซน์กันดูนะครับว่าวันนี้นะฮะ เราจะบินอะไรยังไงกันได้บ้างนะครับ ก็แนะนำเลยนะฮะสำหรับ ผู้ที่เริ่มต้นใหม่นะครับ แบบพี่ไม้นะครับ พี่ไม้ก็บินมาบิน DJI FPV นี่นะครับ ก็คือประมาณสัก หกเดือนนะครับ แต่ว่าเริ่มฝึกบิน FPV มาก็ประมาณหนึ่งปีกว่าๆแล้วนะครับ แต่พี่ไม้ก็จะเน้นนะฮะหาสถานที่โล่งๆกว้างๆแบบนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะฮะ มันอาจจะต้องลงทุนกันหน่อยนะครับ ในการที่จะเดินทางออกไปหาสถานที่ แต่ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเราของ บุคคลอื่นนะครับ ที่เวลาถ้าโดรนของเรามันร่วงมันหล่นแล้วเนี่ยมันมันจะอันตรายนะครับ เอาล่ะวันนี้นะครับพี่ไม้ก็จะมีทริคนะฮะ เล็กน้อยนะครับ มาแนะนำนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มต้นบินใหม่ๆนะครับ พี่ไม้แนะนำว่า ในการที่จะให้อุปกรณ์ของเราเนี่ยมันเสียหายน้อยที่สุดนะครับ หรือว่าให้เราเนี่ย เสียเงินกับการเล่นน้อยที่สุดนะครับ เพื่อความปลอดภัยด้วยแล้วก็เพื่อ save cost ของเราด้วยนะครับ หากเรามาบินในสถานที่ที่กว้างๆแบบนี้นะฮะเวลาที่มันเกิด emergency case นะครับหรือว่า ในการที่เราบินเนี่ยแล้วเราไม่สามารถที่จะ control ลำของเราได้นะครับ เอ่อก็คือ บางครั้งเราบินไปเนี่ยแล้วท่าทางมันผิดนะครับท่าทางมันผิดหรือว่าลำมันเกิดมีความผิดปกติแล้วมันดีดตัวสูงขึ้นหรือเราบินเฉี่ยวบินชนแล้วลำมันเสียอาการนะฮะ ถ้าเราบินในสถานที่ที่โล่งกว้างแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะ disarm ได้เลยนะครับคือตัดสัญญาณมันเลยลำมันก็จะร่วงลงนะครับโอเคล่ะลำที่มันร่วงลงเนี่ยมันอาจจะทำให้ลำของเราเสียหายนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือลำของเราจะไม่หายนะครับ ลำของเราจะไม่ไม่ take away ไม่บินแล้วหายไปนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีสมาธิในการบินนะครับบางคนเนี่ยพอบินไปใช่ไหมบางคนเนี่ยบินด้วยตาเปล่า พอเกิดเหตุการณ์หรืออะไรที่ เอ่อเราไม่คาดฝันหรือว่าบินแล้วมันเด้งกระโดดเหมือนจิงโจ้นะคือลำมันแบบเป็นโยโย่เด้งขึ้นเด้งลงอย่างเงี้ยแล้วเรายิ่งดันลำให้สูงขึ้นสูงขึ้น พอมันยิ่งสูงขึ้นเนี่ยแรงลมมันเยอะนะฮะมันก็จะพัดแล้วก็โดรนของเราเนี่ยก็จะหายไปเลยแล้วเราก็มองทิศทางของโดรนไม่เห็นด้วยว่าหน้ามันหันไปไหนนะฮะซ้ายขวาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรเริ่มนะฮะเริ่มฝึกซ้อมนะครับก็คือเราก็ต้องใช้แว่นเลยนะครับเอ่อไม่ไม่มีความจำเป็นนะครับคนที่จะบิน เอฟ พี วี เนี่ยชื่อมันเฉพาะอยู่แล้วมันเจาะจงอยู่แล้วว่าเป็นการบินโดยการใส่แว่นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาบินโดยที่ไม่ใช้แว่นเนี่ยมันก็ผิดวัตถุประสงค์ของการที่เราจะมาบินอยู่แล้วนะครับดังนั้นเราควรใส่แว่นเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเห็นทิศทางของลำนะครับ เราอาจจะบินได้ไม่ดีบินได้ไม่สวย control ได้ไม่ดีแต่ภาพที่เราเห็นเนี่ยเราจะรู้ว่ามันกำลังจะไปชนอะไรแล้วไปในทิศทางไหนแล้วเราก็สามารถที่จะ ตามไปเก็บลำได้นะครับเพราะว่าเราเห็นภาพอยู่นะครับ แล้วก็ชุดของ DJI นะครับที่เป็นไม่ว่าจะเป็น วี หนึ่ง วี สอง นะครับไม่ว่าคุณจะลืม Memory Card ที่แว่นหรือเปล่านะครับไม่ว่าคุณจะกด Record หรือเปล่าเนี่ยมันก็จะมีไฟล์ My Drone นะครับนั่นหมายความว่าในแว่นเองเนี่ยมันจะบันทึกนะฮะประมาณสิบวินาที สิบถึงยี่สิบ วินาทีสุดท้ายตอนที่โดรนร่วงหรือว่าก่อนที่จะตัดสัญญาณให้กับคุณเสมอนะครับเวลาที่ลำมันเกิดมีปัญหาแล้วเราบินในที่โล่งแบบนี้เราตัดให้ลำมันร่วงได้เลยอย่าไปเสียดายมันนะครับดีกว่ามันบินขึ้นสูงหายไปแล้วไปตกใส่บ้านคนหรือว่าไปตกใส่ผู้คนใส่เด็กมันจะอันตรายกว่ามากนะครับพี่ไม้แนะนำว่าบินในที่โล่งนะฮะอย่าไปซีเรียสกับอุปกรณ์มันมากนักนะครับเวลาที่มันร่วงมันอาจจะหล่นมันอาจจะเสียก็ต้องยอมรับนะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากจะปั่นจักรยานอย่างเงี้ยแล้วเราไม่กล้าเรากลัวที่หัวเข่าจะถลอกแขนจะเป็นแผลก็อย่าปั่นเลยครับเหมือนกันนะฮะถ้าเราจะบินโดรนแล้วเรากลัวลำร่วงลำหล่นพี่ไม้ว่าก็อย่าบินเลยครับเพราะว่ามันมันมันยังไงก็เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วนะครับเวลามันร่วงมันหล่นแล้วมันจะ safety ต่อผู้อื่น safety ต่อทรัพย์สิน safety ต่อคนยังไง นะครับเราต้องให้ความสำคัญเรื่องนั้นเป็นหลักก่อนนะครับเอาล่ะก็ถือว่า เป็น trick นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับผู้ที่สนใจจะเริ่มบิน เอฟ พี วี กันนะครับอ่ะโอเคละวันนี้นะครับพี่ไม้ก็ เดินทางมาจนถึงจุดนี้นะครับแล้วก็เห็นว่าน่าสนใจดีเดี๋ยวยังไงพี่ไม้ขอไปฝึกซ้อมไปบินกันก่อนนะครับไปไปดูด้วยกันครับวันนี้พี่ไม้จะบินออกมาได้เป็นอย่างไรกันบ้าง go
We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. Search but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow.